นะครับ อันนี้นะครับที่ ปลูกแฝกเลยนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ แตก ขึ้นนะครับ ริม คันล้อมนะครับ ส่วนด้านไหนที่เขียวๆนี่ก็คือ เอ่อ กระดุมเลื่อยนะครับ นี่นะครับ แฝกนะครับ ที่ควายถ่านช่วยได้นะครับ นี่นะครับ แตก เขียวขึ้นมาทุกกอเลยนะครับ นี่นะครับ แฝก แตกขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนด้านในนี่ก็ เป็นกระดุมเลื้อยนะครับ ต้นไม้ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ส่วน ด้านในก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเรานะครับ นี่นะครับ อันนี้ขี้ควายนะครับถ่าน